เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2563 สมาคมประกันวินาศภัยไทยได้จัดพิธีส่งมอบธนาคารน้ำใต้ดินจำนวน 3,095 บ่อ ในโครงการบริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชน เพื่อการมีน้ำใช้อย่างสมดุลและยั่งยืนในพื้นที่ตำบลดุกอึ่งและตำบลเด่นราช อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์ของชุมชนต่อไป
สมาคมประกันวินาศภัยไทยได้เล็งเห็นว่า นะครับการเกิดภัยธรรมชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยแล้งเรื่องน้ำท่วม ล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดร้อยเอ็ดนี้ทางสมาคมก็ได้ ทราบอยู่เป็นเนืองๆว่า บางครั้งก็ฝนแล้ง บางครั้งก็น้ำท่วมอย่างปีกายนี้ก็เจอภัยธรรมชาติทั้งสองอย่างนะครับทั้งฝนแล้งและน้ำท่วมด้วยเหตุนี้สมาคมประกันวินาศภัยไทยนี่ก็อยากจะ มีส่วนร่วมในการบรรเทาความเสียหายแล้วก็ยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรในพื้นที่ที่ประสบภัยธรรมชาติอยู่
ซึ่งโครงการนี้สมาคมได้มอบให้สถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและภัยน้ำท่วมให้กับชุมชนในพื้นที่ตำบลดุกอึ่งและตำบลเด่นราชอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นพื้นที่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ที่มีความแห้งแล้งและประสบกับภาวะน้ำท่วมซ้ำซากเป็นพื้นที่นำร่องในการทำธนาคารน้ำใต้ดินที่สมบูรณ์แบบแห่งหนึ่งของไทยและเป็นต้นแบบหนองฮีโมเดลให้กับชุมชนอื่นๆต่อไปโดยทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยได้ส่งมอบบ่อน้ำธนาคารน้ำใต้ดินทั้งแบบปิดแบบเปิดและแบบ 2 in 1 ในโครงการรวมทั้งสิ้น 3,095 บ่อเพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์ของชุมชนสืบไปโดยมีนายชำนาญชื่นตารองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดให้เกียรติเป็นประธานในการรับมอบณหนองหวายบ้านหนองจานหมู่ที่ 8 ตำบลดุกอึงอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ด